และเมนูที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือไก่ผัดเม็ดมะม่วงในตำนาน ที่ใครๆเขาก็ว่าอร่อย เรามาดูกันว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ร้านโหงวโภชนา และผมยังได้สั่งเมนูอื่นมาลองไม่ว่าจะเป็นหมึกผัดไข่เค็มกระเพาะปลาผัดแห้ง และต้มบ๊วยหมูสับ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงในตำนานขอชิมก่อนเลยนี่คือครั้งแรกที่จะได้ชิมนะดูแล้วเหมือนเป็นเหมือนไก่ป๊อปเลยเคลือบซอสอ่ะลองชิมดูอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะเห็นคนเขารีวิวกันเยอะแยะมากมายไก่ผัดเม็ดมะม่วงในตำนาน อืมดีอันนี้ผมถือว่าเออดีที่สุดตั้งแต่กินมาแต่ตัวผมรู้สึกว่ามันหวานมันหวานเลยนะถ้าใครไม่กินหวานอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึงคือมันเป็น feel เขาเอาไก่ไปชุบแป้งทอดคล้ายๆแบบไก่ป๊อปที่มีหนังกรอบๆ feeling texture จะเป็นกรอบๆแล้วก็เคลือบผัดด้วยซอสเออเป็นซอสแบบซอสของเขาลองลองกินพริกตัดดูนี่ มันเป็นพริกเหมือนพริกขั่ว อืมอุ้ยหอมพอโดนพริกปุ๊บดีเลยดีแบบดีเลยพริกมันเพิ่มแบบมิติความเผ็ดทำให้จานนี้ไม่เลี่ยนจานนี้ถ้ากินครบองค์ประกอบเงี้ยคือ perfect เลยก็จะมีไก่กรอบๆเม็ดมะม่วงมันๆได้ความเผ็ดจากพริกและหวานๆจากซอสที่เคลือบกับหอม อืมสมแล้วที่เป็นเมนูอันดับหนึ่งของทางร้านคือโอเคจริงๆถ้ากินครบนี่คือแบบ perfect เลย
ผมบอกเลยครับว่าใครที่ยังไม่เคยกินไก่ผัดเม็ดมะม่วงร้านโหงวโภชนาเนี่ยต้องมาลองสักครั้งให้รู้รสชาติตึงตาตึงใจมากๆและสำหรับใครที่สนใจอยากมาลองกินร้านให้อยู่รังสิตเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยครับเด็ดสุดๆ